แบบฝึกอ่านสะกดคำ สระแอะไม่มีตัวสะกด สระแอะมีเสียงสั้น เขียนแอไว้ด้านหน้า เขียนอะหลังพยัญชนะต้น อแอะแอะ อแอะแอะ กอแอะแกะ กอแอะแกะ จอแอะแจะ จอแอะแจะ ดอแอะแดะ ดอแอะแดะ ตอแอะแตะ ตอแอะแตะ บอแอะแบะ บอแอะแบะ ปอแอะแปะ ปอแอะแปะ ขอแอะแขะ ขอแอะแขะ ผอแอะแผะ ผอแอะแผะ สอแอะแสะ สอแอะแสะ หอแอะแหะ หอแอะแหะ คอแอะแคะ คอแอะแคะ รอแอะแระ รอแอะแระ ชอแอะแชะ ชอแอะแชะ ทอแอะแทะ ทอแอะแทะ งอแอะแงะ งอแอะแงะ ซอแอะแซะ ซอแอะแซะ ลอแอะและ ลอแอะและ พอแอะแพะ พอแอะแพะ ยอแอะแยะ ยอแอะแยะ มอแอะแมะ มอแอะแมะ เก่งครับ